โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
รายการคนดังนั่งเคลียร์อะไรเงี้ย แล้วก็พูดถึงเรื่อง ปัญหาสมัยอดีตอะไรเงี้ย ยังไม่จบ เดี๋ยวยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คร่าวๆนะคะ เหมือนกับว่าหนูเป็นคนแบบค่อนข้างไม่มีสัมมาคารวะ
ค่ะ
แล้วก็มโนไปเองเรื่องวีรภาพกับตัวเขา
อืม
แล้วก็ฝากมาบอกว่าถ้าทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ควรจะแบบเปิดใจให้กว้างอะไรเงี้ย อย่าให้ใครต้องมาสอนเรา
เออ
ประมาณนี้นะคร่าวๆ
เออ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาพูดไปอย่างนั้น
รู้สึกไงบ้างก็ มันยังไม่จบอีกเหรอคะหนูว่ามันก็นานแล้วอะค่ะ เบื่อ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 แบบเบื่อที่จะต้องคอยตอบอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะก็ หนูว่าเราเริ่มไปข้างหน้าตั้งนานแล้วไหมอะตัวหนูนะคะตัวหนูหนูก้าวไปข้างหน้านานแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ขอ ต่อความยาวสาวความยืดแล้วกันค่ะขออยู่กับตัวเองดีกว่าค่ะ
ตัวปุ๊ก ตัวปุ๊กเองอยากจะฝากบอกอะไรเขากลับไปไหมว่ายังไงบ้าง
ไม่ฝากอะค่ะหนูว่ามันยืดเยื้อมานานมากแล้วอะค่ะ
อืม
คงไม่ค่ะไม่ได้ใส่ใจเลย
สำหรับตัวโป๊ปเพิ่งทราบวันนี้ไหมครับที่มันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งทราบค่ะเพิ่งทราบเลยค่ะ
แต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเนาะแบบว่ามีข่าววนเวียนกลับมาให้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ซีเรียสแต่แบบ feel แบบเบื่อมากกว่าค่ะมันค่อนข้างจะจำเจไปแล้วอ่ะมัน หนูไม่รู้จะหยิบคำตอบไหนมาตอบแล้วอ่ะในเรื่องของแบบการปัดแบบคือเราไม่มีความเห็นอะไรแล้วจริงๆอะค่ะ
เราคิดว่าสาเหตุอะไรที่เขาเอาแบบเอาเรามาโยงเกี่ยวอีกเขาอยากจะเกาะกระแสเราอีกหรือเปล่า
หนูว่าต้องถามพี่เขามากกว่าค่ะส่วนตัวหนูเองหนูไม่มีอะไรอะค่ะ
โดยส่วนตัวค่ะอ่ะพี่ต่อนะเขายังเขาเหมือนบอกว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้วเขาอยากให้แบบว่า เราเป็นนักแสดงช่องเดียวกันอะไรเงี้ยควรปรองดองกันเพื่อแบบจะนำสู่ช่องให้ไปสู่แบบพัฒนาขึ้นไม่อยากให้มีแบบปัญหาเบาะแว้งทำให้ช่องดูไม่เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับหนูเลยนะหนูว่าค่ะแล้วก็ในเรื่องกับอย่างเช่นสัมมาคารวะอะไรเงี้ยหนูว่าคนที่มีโอกาสได้สัมผัสตัวตนหนูจะรู้จริงๆว่าหนูเป็นคนที่แบบ หนูว่าการแสดงออกมันชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็หนูรู้สึกว่า คนที่เจอหนูจริงๆจะรู้อะค่ะ
อย่างนี้
มี
มีอะไรนะจ๊ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเจอกันใน ที่ช่องหรืออะไรเงี้ยจะมีการพูดคุยกันอะไรอีกไหมคะ
อ่า
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วว่าก็ทุกครั้งที่เจอก็ยกมือไหว้ตลอดนะคะก็เลยไม่ พี่เขาก็ไม่ได้แบบเคยเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะเริ่มพูดอะไรไม่มีอะไรจะพูดอะ
เราอยากจะแบบว่าต่อสายไปเคลียร์ให้แบบทีเดียวจบเลยไหมคือแบบให้มันโอเครู้เรื่อง
คงไม่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบ ก็รู้สึกว่าเคลียร์ไปชัดแล้วนะรู้สึกว่าทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วอะค่ะ
อืม
ปุ๊บแต่เขาบอกว่าเราไม่ได้ไหว้พ่อเขาเวลาอยู่ในกอง
งงไหมคะที่
อืม
เอาเป็นว่าหนูรู้สึกว่าสัมมาคารวะสำหรับหนูเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะด้วยอายุของหนูมันค่อนข้างที่จะเด็กสำหรับอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นหนูไหว้ทุกคนอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
งงไหมคะที่เขาแบบขุดเรื่องนี้กลับมาพูดอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือหนูไม่ได้ดูข่าวหนูก็เลยแบบไม่รู้ว่าคือเพื่ออะไรมากกว่าค่ะ
ปุ๊กอยากจะแบบว่าเคลียร์หรือเจอหน้าพี่แตงโมเพื่อจะให้เรื่องมันจบเลยไหมครับ
มันคงไม่จบหรอกค่ะถ้าเกิด
อืม
เราทำของเราอ่ะหนูว่าถ้าเราจบอ่ะคนอื่นจะเป็นไงหนูว่ามันแล้วแต่เขาแล้วกันแต่ตัวเราเราจบอะค่ะ
คือปุ๊กลุ๊กเชื่อว่าสุดท้ายเรื่องราวระหว่างปุ๊กลุ๊กกับแตงโมไม่มีวันจบใช่ไหมถ้าเกิดเขายังออกมาคือมั่นใจว่ามันต้องไม่จบแบบนี้ไม่จบดีๆแน่นอนใช่ไหมคะ
หนูเชื่อว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอะค่ะ
เชื่ออย่างนั้น เออ
คือเราไม่ตบอะเราไม่ขออะไรเลยแล้วกันค่ะ
ก็คือยังไงเราก็จะงดพูดเรื่องตรงนี้แล้วเนาะไม่อยากจะต่อความยาว
ไม่รู้จะเอาคำพูดอะไรมาพูดแล้วอะ
เออ
มันหมดคำพูดแล้วอะค่ะมัน2 ปี 3 ปีแล้วอะค่ะ
ความหมายของเราหมายถึงว่าเราสิ้นคำที่จะพูดกับคนนี้แล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะค่ะก็มันยาวนานแล้วก็แบบใช้ทุกคำพูดแล้วอะ
ปุ๊กกลัวไหมแบบว่ามีประเด็นอย่างนี้เกิดขึ้นมาจะเป็นการเกาเหลาเพิ่มอีกแบบว่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเกิดศึกเกาเหลาใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่อะค่ะรู้สึกว่าคนฟังก็เบื่อแล้วด้วยซ้ำไปอะค่ะแบบว่ายังมีอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้จะเป็นอุปสรรคกับการรับงานไหมคะรับงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
หนู รับงาน เป็นสำคัญนะคะก็ คือหนูไม่ได้มีอะไรติดค้างแล้วอะค่ะก็แล้วแต่ผู้จัดการจะเลือกรับงานตามความเหมาะสมอะค่ะ
ถ้าสมมุติว่ารายการที่แตงโมไปออกรายการเนี้ยค่ะเขาติดต่อให้หนูไปออกหนูยินดีจะไปออกนะคะอาจจะไม่ได้ออก
ที่ผ่านมาคือรายการติดต่อมาบ่อยแต่ว่าหนูให้ช่อง มีโอกาสได้แบบว่าคุยกับทางรายการว่ายังไงเพราะว่าหนูแล้วแต่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่ทางช่องเพราะว่าเราอยู่ในสังกัดของช่อง7อะค่ะ
แล้วถ้าเราได้ไปออกเราจะ มีไหมคะ
พูดถึงไหม ถ้าเราหนูมองว่าคือเวลาเราไปรายการอะไรเงี้ยมันอยู่ว่าเราอยากให้จบไหมถ้าเราอยากจบเราก็ไม่พูดอะค่ะ เพราะถ้าพูดมันไม่จบอยู่แล้วค่ะ
โดยส่วนตัวยังรับงานร่วมกันได้หรือว่ายังไง
รับงานได้กับทุกคน
โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว